นายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้นำคณะข้าราชการทหารตำรวจพ่อค้าประชาชนจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณมณฑลพิธีหน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ โดยกิจกรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้ประกอบพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงรักและห่วงใยพระสงฆ์นิกรทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนและพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรนับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม กล่าวได้ว่าบนผืนแผ่นดินไทยนี้ไม่มีที่ใดที่พระองค์มิเคยเสด็จพระราชดำเนิน พระองค์ทรงเสียสละแม้ประโยชน์และความสุขส่วนพระองค์เพื่อความสุขของอาณาประชาราษฎร์ชาวไทย จังหวัดสมุทรปราการก็เป็นจังหวัดที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่และพระราชทานพระราชดำริผ่านโครงการต่างๆเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพระสงฆ์นิกรในจังหวัดสมุทรปราการ อาทิโครงการถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกโครงการถนนวงแหวนอุตสาหกรรมสะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสองโครงการประตูระบายน้ำคลองลัดโพ โครงการลูกพระดาบสสมุทรปราการ โครงการพระราชดำริโครงการจัดตั้งโรงเรียนสงเคราะห์เด็กยากจนสถาบันราชประชาสมาสัยโครงการระบายน้ำบริเวณสนามบินสุวรรณภูมิและโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่ออนุรักษ์แหล่งเรียนรู้ทางชีวภาพคุ้งบางกระเจ้าซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
สนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสมุทรปราการ ของทั้งสองโรงเรียนนะครับซึ่งการประสานงานกับทาง สนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้นะ